ไป ไปดูไปดู น่ารักวะ อ่า
มีแพนด้าแดง
ครับ เอ้ย ทำไมมันนอนอย่างนั้นอ่ะ ไม่รับแขก อ่ะ เริ่มให้ตรงนู้น ป้อนทุกตัวเลย หวัดดีนะ อุ้ย อุ้ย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  หนุนดูข้างหลังอ่ะ มันดื้อมากเลยอ่ะ เออ ให้มันเลย Tiger tiger มันคือ tiger เอ้าดึงทำไม ใช่
คาปิบาร่าอยู่ไหน ก็หาอยู่นะ
ช้างลิงช้างกลางป่านำมา สารพัดหัดได้ดังใจหมาย เรียนรู้วิชามามากมาย ถ้าเอาลิงไม่ได้น่าอายช้าง เอาพี่น้อยลุงน้อยหน้าบนครับเชือกแรกพายชมพู เชือกที่สองพายทองสาม เชือกที่สามน้องพายเงิน เชือกที่สี่พังลาล่า เชือกที่ห้าพังลูลู เชือกสุดท้องน้องสุดท้ายประจำทีมงานนะครับน้องลิลลี่ นะครับ เอาแล้วก่อนจะเปิดทำการแสดงครับเราทีมงานจะต้องทำพิธีการกราบไหว้เราจะเข้าประจำหน้าที่เข้าประจำตำแหน่งได้เลยนะครับพร้อมกันแล้วนะครับระหว่างน้องลูลูและน้องทองสามนะครับท่านผู้ชมครับคุณหนูคุณน้องนะครับมา let's go ไปแล้วออกตัวออกตัวครับลูลูทองสามครับลูลูทองสามครับอันนี้มาแล้วครับโอ้โหโค้งสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายโอ้ยทองสามครับ ฟัง เสียงครับ เสียง